ครับสวัสดีครับวันนี้มาพ้อกับทีมงานช่างนพเนาะมื้อนี้เฮามารีวิวแนวขุดมันครับพี่น้อง ผลงานครับหญ้าหกๆครับ แขก พวกที่ของมีค่าครับ ขนาดหญ้าหกๆนี่ครับหัวมันก็เห็นคือเก่าครับนี่ พอแทกขึ้นมาต่อมันก็สิสั้นซากตากขึ้นมาเลยครับพี่น้อง ขนาดหญ้าหลายๆยังเห็นหัวมันยังได้ แทกได้เซ้ยครับ เบิ่งกระโดดคุณมองบ้านแทก แต่ว่ามองนี่ขุดแล้วนี่ นะครับ ผานของเฮามันบ่หอบ พี่น้องมาเบิ่งเอา ครับ นี่ผานของช่างนพสิเป็นสนานี่ ไม่หอบครับ นี่ครับ หาบหญ้าหลายๆนี่นะสิเป็น ต่อมันขึ้นมาเลยครับ เบิ่งพี่น้องความหกของ ไฮ่แปลงนี่ นี่ครับ บ่มีผู้ถ่ายรีวิวให้ก็เลยลงมาถ่ายเองเบิ่งครับหญ้านี่ครับ เนี่ยต้นอันนี้แห้งหญ้าแห้งมึนนี่ ยังบ่ของบ่ค่าครับ นี่ครับ เบิ่งเอารถ ปลาหญ้า ผู้ใดสนใจโทร ถามเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับ เบอร์โทร 0933346791เนาะพี่น้อง ผานขุดของช่างนพ ประมาณนี้ ใส่เหล็กล่างซีให้ครับ เหล็กล่างซีเลย แข็งๆครับ เหล็กล่างซี ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจก็โทรมาถามเบิ่งช่วงนี้ไปกู้มัน ผมมีผานขุดมันผานขุดมัน ของช่างนพครับ ครับสวัสดีครับ